ฮัลโหลเต้ง Dj กบนวพรเต่าทองมาสวัสดี วันไหว้พระจันทร์นะคะหนึ่งตุลาคม วันที่หนึ่งเดือนที่สิบนะคะ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนที่สิบเอ๊ะ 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง วันที่หนึ่งเดือนที่สิบนะคะ โอเค สำหรับปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็เป็นวันชาติของประเทศจีนอีกด้วยค่ะ ปีนี้กบก็ขออวยพรวันเกิดให้กับตัวเองนะคะ ขอให้กบได้มี การทำธุรกิจนะคะกับประเทศจีนสักทีเถอะ โอ้ my god โอเค ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่หลายคนกำลังสู้ๆ ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจคนข้างๆกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนกบวันนี้ ก็ เป็นวันเกิดของฉันจ้า อายุก็เลขสี่แล้วนะคะ แล้วก็มีเลขสองด้วยจ้าอะคิดดูซิสี่กับสองนี่สลับกันเป็นสอง สี่หรือสี่ สองไม่ได้ใบ้หวยนะเธอ เพราะว่าวันนี้ฉันก็ไม่ได้ถูกหวยค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ สำหรับวันเกิดปีนี้นะคะกบก็อยากจะให้หนุ่มๆเลี้ยงกาแฟกบสักนิดหนึ่งที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ เลี้ยงกาแฟเขาหน่อย ไม่ต้องให้ของขวัญวันเกิดเขาก็ได้ แต่เขาขอให้แบบเลี้ยงกาแฟเขาที คลิกเลย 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 ลิงก์ด้านล่าง ถ้ายังไม่มีใครรู้จักโคฟิแล้วก็ เข้าไปเลยค่ะ กดเลี้ยงกาแฟกบหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็สมัครโคฟินะคะ เพื่อที่จะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันใหม่ๆ เพื่อต้อนรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุค ห้าจี หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เออ ก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดมันทำให้ชีวิตเราอะ มันแย่เหลือเกิน เราก็ควรที่จะหาความรู้ใส่ตัวเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงที่แบบ บางทีก็รู้สึกว่าท้อแท้เหลือเกิน ไม่มีตังค์ใช้ว่างงานอะไรอย่างนี้ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าคำว่าสู้เว้ย ทุกคน สู้ๆนะ <laughs> ส่วนวันนี้แล้วก็ ใครที่เกิดวันนี้ยกมือขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่า เราจะจับมือและสู้ไปด้วยกันนะคะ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  ก็ช่วงนี้กบยุ่งนะคะ เพราะว่ามีกลุ่มลับนะคะ แล้วก็ กบกำลังขายของออนไลน์ด้วยกำลัง set up อยู่นะคะ เอาเป็นว่า เร็วๆนี้ coming soon นะจ๊ะ แล้วก็จะมาแปะลิงก์บอกที่ YouTube นะคะ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืม มารวมตัวกันในวันที่เรา action จริงด้วยกันละกัน อ่ะ ส่วนนี้นะคะกบก็ ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะ เนื่องจากร้อนมาก ร้อนมากและหิวกาแฟมากเลยเธอ เห็นไหม สะบัดผมทีนึงเสียทรงเลยอ่ะ <laughs> คิดถึงนะคะ เร็วๆนี้กบจะกลับมาแบบ full option เต็มรูปแบบค่ะ ขอเวลา set up แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ช่วงระหว่างรอก็เลี้ยงกาแฟกบไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่ถามหาว่าเมื่อไหร่กบจะทำแบบจริงจังสักทีนะคะ เกี่ยวเรื่องของงานสไตล์เซ็กซี่ของกบก็ใน OnlyFans กบกำลังเรียนรู้ศึกษาอยู่ค่ะที่รักคะ เอาเป็นว่าถ้าเรียนรู้และศึกษาจนเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนะคะ กบก็จะมาอัปเดตบอกกันในช่อง YouTube เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบเอาคลิปกบเนี่ยนะคะ ดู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 ไปอยู่ในช่องของตัวเองก็ไม่ว่ากัน แต่ขออนุญาตหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กบก็จะร้ายกาจนิดนึง เวลาที่ เอ่อเครียดๆหรือว่ามีปัญหาเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการตั้งสติ ช่วงนี้เป็นช่วงตั้งสติของกบนะคะ ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจมาให้กบด้วยกันละกัน ส่งมา ส่งมา อึ๊บ โอ้ย <laughs> โอเค ไปแล้ว มีความสุข have fun enjoy นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ เอ่อ ใกล้สิ้นปีแล้วขอให้ทุกคนผ่านพ้นจากสิ่งชั่วร้ายนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ โชคลาภ แล้วก็ คนดีๆเข้ามาในชีวิตก็เยอะๆแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ กด subscribe ด้วย อย่าลืมเลี้ยงกาแฟยามรอบที่สี่ เดี๋ยวคลิปหน้าจัดเต็มให้ คลิปนี้แค่มาทักทายเฉยๆ เพราะว่าผมฉันสีใหม่ ดูสิ อ่า กี่สีละบนหัวเนี่ย พูดเลย อืม สีเขียว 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 โอ้ย สีเขียว สีเขียว ไม่ใช่สีเขียว อ่ะกำลังอินเทรนด์นะคะ ไปละ บาย <laughs> อ๋อ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ กบจะมารีวิวนาฬิกาละกัน กบได้นาฬิกามานะคะ แล้วกบก็จะเอามาปล่อย ถ้าใครอยากจะได้นาฬิกาสไตล์ G-Shock แล้วล่ะก็ รอเจ้แป๊บ คลิปหน้าจัดให้ บอกแค่นี้ก่อน บาย